พระเอกได้ฮึดสู้อีกครั้งแต่ว่าร่างกายก็ไม่เอื้ออำนวยและเขาก็ถูกอองไหลถีบจนกระเด็นแล้วก็สลบไปแล้วในขณะที่อองไหลกำลังจะปิดจ็อบก็มีลูกธนูดอกหนึ่งพุ่งไปที่คออองไหลและคนที่ยิงธนูก็คือแม่ทัพชุยที่ช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ส่วนพระเอกเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็ได้กากเลือดออกมาแล้วก็นึกถึงคำพูดที่พวกเขาและพี่น้องจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ด่านเหลาหลันแต่ว่าตอนนี้พวกเขาและเหล่าเป้าก็ไม่มีโอกาสแล้วในขณะที่พระเอกได้กล่าวตัดพ้อและเสียใจที่พวกพ้องได้จากไปนางเอกก็ทำได้เพียงแค่ปลอบใจเท่านั้นด้านสายลับเสียก็แต่โทษตัวเองที่เขานั้นวิ่งช้าเกินไปจนทำให้เหล่าเป้าและโจรภูเขาต้องตายแล้วเรื่องนี้ก็ทำให้เขาน่าเสียใจมากหมอยาที่เห็นแบบนั้นก็ได้กอดสายลับเสียเพื่อปลอบใจเขาวันรุ่งขึ้นเมื่อพระเอกได้ตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็ได้รินเหล้าแล้วก็เทลงพื้นท่ามกลางสายฝนและที่ทำไปทั้งหมดก็คือการดื่มเพื่อไว้อาลัยให้เหล่าเป้าแล้วก็โจรภูเขาแต่แล้วในขณะที่กำลังดื่มอยู่นั้นเขาก็ได้กากเลือดออกมาแล้วในขณะที่เขาได้นอนหงายอยู่นั้นเขาก็ได้เห็นแมงปอใบไผ่ที่บินเข้ามาและคนที่พับแมงปอแล้วอธิษฐานให้เขาก็คือนางเอกเพราะนางต้องการให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องบรรทมที่ในตอนนี้แม่ทัพเผยและแต่เท้ากู้ได้มาปลุกถึงเตียงโดยที่ฮ่องเต้ก็ไม่อยากไปทำอะไรเพราะว่าร่างกายรู้สึกเหนื่อยล้าแต่เท้ากู้และแม่ทัพเผยก็เลยเสนอไปว่าถ้างั้นก็แต่งตั้งพระเอกให้เป็นไทจือแล้วจากนั้นก็มอบอำนาจให้สำเร็จราชการเมื่อพูดถึงตอนนี้แล้วฮ่องเต้ก็ได้ตัดพ้อเรื่องที่อ๋องจินกับอ๋องไหลได้ก่อกบฏแล้วฮ่องเต้ก็โบยความผิดทั้งหมดให้กับเจียซัวที่ยุยงอ๋องจินและอ๋องไหลให้ก่อกบฏฮ่องเต้ที่อยากพักก็เลยตัดบทแล้วก็บอกแต่เท้าทั้งสองถ้ามีเรื่องอะไรก็ให้ไปถามพระเอกแม่ทัพเผยก็เลยพูดถึงความดีความชอบที่สกุลชุยได้คุ้มกันฮ่องเต้พระองค์ก็ได้บอกไปว่าสกุลชุยมีความดีความชอบมากมายจนพระองค์ไม่รู้จะให้อะไรแล้วเพราะอีกไม่นานนางเอกก็จะได้แต่งกับพระเอกที่เป็นไทจือแล้วพอได้ยินแบบนี้แต่ท้าวกู้ก็กล่าวคัดค้านทันทีโดยให้เหตุผลว่าสกุลชุยมีอำนาจมากเกินไปและบ้านเมืองก็ยังไม่มั่นคงถ้าเป็นแบบนั้นก็กลัวว่าสกุลชุยจะเลียนแบบซุนจิงและที่สำคัญกองทัพสกุลชุยก็ภักดีต่อแม่ทัพชุยพอที่ท้าวกู้ได้กล่าวแบบนี้ฮ่องเต้ก็เห็นชอบทันทีแม้ว่าแม่ทัพเผยจะแย้งว่าคนที่พระเอกชอบก็คือนางเอกด้านนางเอกก็ได้มาวัดตัวเพื่อตัดชุดให้กับพระเอกและนางก็ได้สวมกอดเขาจากด้านหลังแล้วนางก็บอกเขาเป่าไปที่มือของนางแล้วก็ดูแขนเสื้อด้านซ้ายตัวเองโดยที่พระเอกก็บอกให้นางล้วงไปที่แขนเสื้อเช่นกันและเมื่อล้วงออกมาแล้วนางก็พบว่าที่แขนเสื้อด้านซ้ายก็คือไข่มุกส่วนพระเอกก็พบว่าแขนเสื้อของเขาก็คือปิ่นปักผมที่ก่อนหน้านี้ได้คืนให้นางเรียกว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็คืนดีกันเรียบร้อยแล้ว ด้านเผยหยวนก็ขอบคุณหมอยาที่ก่อนหน้านี้ได้ฝังเข็มและช่วยดูแลพระเอกและเขาก็มีหนึ่งเรื่องที่อยากขอร้องและเรื่องที่ว่านั่นก็คือให้หมอยาไปบอกนางเอกเพื่อเกลี้ยกล่อมพระเอกเพื่อให้เขายอมรับตำแหน่งไทจือเพราะไม่อย่างนั้นความวุ่นวายก็จะกลับมาอีกครั้งแต่หมอยาก็ได้ปฏิเสธไปเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่พระเอกและนางเอกต้องพูดคุยกันเองโดยที่เรื่องนี้สายลับเซียก็เข้าใจเป็นอย่างดีส่วนพระเอกในตอนนี้ก็มาหาพระชายาเซียเพื่อเป็นการเยี่ยมเยียนนางและก็พูดคุยเรื่องการแต่งตั้งไทจือโดยที่เรื่องนี้พระชายาเซียก็เข้าใจดีว่าพระเอกต้องเป็นไทจือเพราะว่าหลานของนางหรือว่าอดีตไทจือก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้นที่ยังไม่มีความสามารถเพื่อความมั่นคงเขาก็ต้องเป็นไทจือเท่านั้นโดยที่เรื่องนี้พระเอกก็รู้ดีแต่ต้นแม้ว่าตัวเขาจะไม่อยากรับก็ตามจากนั้นพระชายาเซียก็ได้พบแม่ทัพหานและหลานไทจืออีกครั้งและทั้งคู่ก็ได้สวมกอดกันด้วยความดีใจจากนั้นแม่ทัพหานก็ได้ขอบคุณพระเอกที่เขาได้มาส่งหลานไทจือด้วยตัวเองและคนที่ให้ความช่วยเหลือและพาหลานไทจือมาพบพระชายาเซียก็คือพระเอกส่วนในตอนนี้พระเอกก็เข้าใจแล้วว่าเขาไม่ได้อยากกลับด่านเหลาหลันแต่เป็นเพราะตัวเขาแค่อยากนึกถึงอดีตเท่านั้นและในตอนนี้ตัวเขาเองก็พร้อมแล้วที่จะเป็นไทจือเพราะว่าหลานไทจือก็ยังเด็กเกินไปและต้องใช้เวลาหลายสิบปีเพื่อเติบโตและก็ปกครองแผ่นดินส่วนฮองเต้ที่เป็นพ่อของเขาไม่มีทางปกครองแผ่นดินได้แล้วภาพก็ตัดมาที่ท้องพระโรงที่ในวันนี้พระเอกก็เข้ารับตำแหน่งไทจืออย่างเป็นทางการพอแยกย้ายแล้วฮองเต้ก็ได้ไปพบฮองเฮาแล้วก็พูดจาปรับทุกข์เพราะในตอนนี้พระเอกได้ไปเที่ยวนอกเมืองกับนางเอกแล้วเรื่องนี้ก็ทำให้พระองค์นั้นกลุ้มใจมากโดยที่เรื่องนี้ฮองเฮาก็เห็นด้วยเพราะสกุลชุยนั้นมีอำนาจมากเกินไปแล้วทางที่ดีก็ควรลดทอนอำนาจมากกว่าพระนางก็เลยเสนอไอเดียไปว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้พระเอกแต่งตั้งคุณหนูกู้เข้ามาเป็นประชายาแทนเพราะในงานเลี้ยงคุณหนูกู้ก็เป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งพอได้ยินแบบนี้ฮองเต้ก็เห็นด้วยทันทีวันรุ่งขึ้นที่ท้องพระโรงเหล่าขุนนางก็ได้เสนอว่าควรให้พระเอกที่เป็นไทจือแต่งตั้งชายาแล้วก็มีขุนนางคนหนึ่งที่เห็นว่าเหมาะสมแล้วที่จะแต่งตั้งอนุภรรยาให้กับพระเอกแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธทันทีโดยให้เหตุผลไปว่าบ้านเมืองไม่สงบและเขาก็ไม่อยากให้ชาวบ้านต้องแตกตื่นฮองเต้ก็เลยเสนอไปว่าถ้างั้นก็แต่งตั้งชายาซะเลยและคนคนนั้นก็คือคุณหนูกูที่เป็นลูกสาวคนที่หกของแต่เท้ากูแต่เท้ากูพอได้ยินแบบนี้ก็รีบปฏิเสธทันทีตามมารยาทส่วนแม่ทัพเผยที่เห็นแบบนั้นก็เลยเสนอชุยหลินหรือว่านางเอกให้แต่งงานกับพระเอกพอทั้งคู่ก็ต่างเหมาะสมกันแต่ฮองเต้ก็ไม่เห็นด้วยเพราะไม่ต้องการนางเอกได้แต่งงานกับพระเอกแล้วก็หาข้ออ้างมากมายเพื่อมาหักล้างแล้วในขณะที่กำลังถกเถียงกันอยู่นั้นพระเอกก็ตัดจบด้วยการบอกไปว่าในตอนนี้ยังไม่เหมาะสม ที่จะแต่งตั้งชายาแล้วตอนนี้บ้านเมืองก็ยังไม่สงบเรียบร้อยเพราะศัตรูต่างแคว้นก็ยังคงมีอยู่หลังจากเลิกประชุมพระเอกก็ไปนั่งดื่มกับเผยหยวนเพื่อเป็นการปรับทุกข์เพราะในตอนนี้เหล่าขุนนางก็คัดค้านเรื่องการแต่งงานระหว่างตัวเขากับนางเอกโดยที่เรื่องนี้เผยหยวนก็เห็นด้วยเพราะสกุลชุยมีอำนาจมากเกินไปและในตอนนี้ไตล่าก็สงบสุขแล้วและการลดทอนอำนาจกองทัพก็เป็นเรื่องปกติแม้แต่กองทัพเจินซีก็ต้องลดทอนเช่นกันวันถัดมาพระเอกและนางเอกก็ได้มาที่วัดไปเยี่ยมพระชายาเซียโดยที่นางเอกก็ได้ดูว่าระยะเวลาที่ผ่านมาพระชายาเซียไม่เคยมีความสุขและก็เหมือนถูกกักขังด้วยตำแหน่งชายาไทจือที่ไม่สามารถทำอะไรตามใจได้แล้วนางเอกก็ได้ถามไปว่าพระชายาเซียมีใจให้กับอดีตไทจือไหมโดยพระชายาก็ตอบชัดเจนว่าที่นางไม่มีความสุขก็เป็นเพราะว่านางไม่เคยมีใจให้กับอดีตไทจือแต่นางเอกก็ชื่นชมที่พระชายาไม่เคยทำผิดต่ออดีตไทจือที่ด้านนอกคุณหนูกู้ก็ได้ขอโทษพระเอกที่ฮ่องเต้ได้เสนอชื่อนางให้เป็นชายาของเขาแล้วนางก็ยินดีจะเท้ากู้ถวายฎีกาเพื่อคัดค้านฮ่องเต้ด้วยการบอกข้อเสียของนางเพื่อไม่ให้แต่งงานกับพระเอกแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธไปเพราะถ้าทำแบบนี้คุณหนูกู้ก็หมดสิทธิ์แต่งงานแต่นางก็ยังกังวลว่าเพราะเรื่องนี้อาจจะทำให้พระเอกและนางเอกต้องบาดหมางใจกันและถ้าเป็นอย่างนั้นนางก็ยินดีออกบวชพระเอกก็เลยบอกไปว่าสบายใจได้เพราะว่าตัวเขาและนางเอกไม่มีทางขัดแย้งกันเพราะว่าความคิดของคนอื่นพอได้ยินแบบนี้คุณหนูกูก็ถึงกับเศร้าไปเลยส่วนพระเอกและนางเอกก็ได้จับมือและท่องเที่ยวไปอย่างมีความสุขเมื่อกลับมาแล้วนางเอกก็ไปพบแม่ทัพชุยที่ในตอนนี้ก็เตรียมถอนทัพเพื่อกลับด่านไปซุยโดยที่นางก็รู้ดีว่าในตอนนี้ตายลาได้สงบสุขแล้วและเป็นเรื่องปกติที่กองทัพสกุลชุยต้องถูกถอดถอนและนางก็อยากให้ท่านพ่อรีบกลับด่านไปซุยพอได้ยินแบบนี้แม่ทัพชุยก็เลยชวนลูกสาวให้กลับไปพร้อมกันแต่นางก็ปฏิเสธทันทีด้วยการให้เหตุผลไปว่าถ้านางกลับไปราชสำนักก็ต้องหวาดระแวงเพราะฉะนั้นนางก็เลยจำเป็นต้องอยู่ที่นี่โดยที่แม่ทัพชุยก็รู้ดีว่าที่นางไม่อยากไปก็เป็นเพราะว่านางต้องการอยู่กับพระเอกด้านหลิวเฉิงเฟิงที่กำลังหลบหนีอยู่นั้นก็ถึงกับเดือดดาลที่พระเอกได้เป็นไทจือแล้วนั่นก็หมายความว่านางเอกจะได้เป็นชายาแล้วเรื่องนี้เขาก็จะไม่ยอมเด็ดขาดด้านแต่เท้ากู้และลูกสาวก็ได้เตรียมวางแผนการบางอย่างเพื่อทำลายความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกและนางเอกแล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกและนางเอกหลังจากแม่ทัพชุยได้ขอตัวลาเพื่อกลับด่านไปซุยไปแล้วที่ท้องพระโรงก็เกิดความวุ่นวายเพราะว่าเหล่าขุนนางก็ต่างกดดันเขาให้รีบแต่งตั้งชายาและที่สำคัญพวกเหล่าขุนนางก็คัดค้านการแต่งงานระหว่างเขาและนางเอกเขาก็เลยอยากชวนนางให้หนีตามกันซะเลยแล้วจากนั้นก็มีลูกสักแปดคนและในขณะที่ทั้งคู่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่นั้นสาวใช้ ก็ดันมาขัดจังหวะซะก่อน แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้เข้าวังเพื่อไปพบฮ่องเต้ เพราะในตอนนี้เจียหลีที่เป็นแม่ทัพของเจียซัวได้ขอเข้าเฝ้า และกล่าวโทษแม่ทัพชุยที่เป็นพ่อตาของเขา